สวัสดีครับ วันนี้ผมอยากเล่าเรื่องหนึ่งที่หลายคนอาจไม่กล้าพูด เรื่องของคนธรรมดาคนหนึ่งที่ตัดสินใจ ลุกขึ้นร้องเรียนพระภิกษุที่ทำผิดวินัย แต่คุณรู้ไหม แค่กล้าพูดความจริง ชีวิตของเขาก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เขาไม่ใช่นักข่าว ไม่ใช่นักสิทธิมนุษยชน เขาเป็นแค่ญาติโยมคนหนึ่งที่วันหนึ่ง ได้รู้ความจริงที่เขาไม่อยากรู้ แชทของพระกับสตรี คำพูดที่ไม่ควรออกจากปากของผู้ครองผ้าเหลือง คลิปเสียงที่เขาฟังแล้ว มือเย็นใจสั่นเขารู้ว่า ถ้าส่งเรื่องนี้ให้เจ้าหน้าที่ สงฆ์จะต้องสืบสวนและบางคน อาจไม่พอใจ เพื่อนบางคนเตือนเขาว่าอย่ายุ่งเลย เดี๋ยวเจ็บตัว บางคนบอกว่า พระบางรูปเขามีเส้นใหญ่นะ ระวังจะถูกกลับกลายเป็นผู้ต้องหา เขาเคยคิดจะถอยครับ แต่ใจลึกๆ กลับถามตัวเองว่า ถ้าฉันไม่พูด แล้วใครจะพูด ถ้าพระผิดจริงแล้วปล่อยไว้ จะทำให้คนศรัทธาในพระศาสนาอยู่ได้ไหม คนร้องเรียนไม่ใช่ศัตรูของศาสนา แต่คือคนที่เชื่อในศาสนา จนยอมเสี่ยงแม้ตัวเองจะเดือดร้อน เขารู้ว่าการให้ข้อมูล อาจทำให้พระที่ถูกกล่าวหา เสียชื่อเสียงถูกสังคมเพ่งเล็ง หรือแม้แต่เสียสมณเพศ และนั่นแหละ คือสิ่งที่เขากังวลที่สุด ถ้าฉันผิดละ ถ้าเขาไม่ได้เลวอย่างที่ฉันเข้าใจ ฉันจะเป็นคนทำลายพระดีๆ หรือเปล่าแต่สุดท้าย เขาก็เลือกเดินหน้า ด้วยเจตนาที่ชัดเจนไม่ใช่เพื่อประจาน ไม่ใช่เพื่อทำลายวัด แต่เพื่อให้พระพุทธศาสนายืนอยู่บนความจริงวันนี้ ผมอยากให้เราทุกคนเข้าใจผู้ร้องเรียนมากขึ้น พวกเขาไม่ได้อยากดัง ไม่ได้อยากสร้างศัตรู พวกเขาแค่เชื่อว่า คนดีต้องปกป้องความดี แม้จะเสี่ยงกับความไม่เข้าใจ ขอบคุณที่ฟัง และถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่เคยลังเลว่าจะพูดความจริงหรือหยุดเงียบไว้ ขอให้คุณกล้าพอ และขอให้มีใครสักคนยืนเคียงข้างคุณ แต่บางคนก็ยืนโดยไม่มีใครเคียงข้าง แม้แต่ครอบครัว ญาติพี่น้องเพื่อน ยืนอย่างโดดเดี่ยว แต่เขาก็ยังเสี่ยงที่จะยืนตรงจุดยืนของตัวเอง เพื่อปกป้อง รักษาศาสนา ฝากติดตาม Bodcast ตอนต่อไปเมื่อพระไม่ใช่พระวินัยที่สังคมมองไม่เห็น และถ้าชอบตอนนี้ อย่าลืมแชร์ให้คนที่คุณห่วงใยนะครับ